สวัสดีครับหนุ่มหล่อหน้าตี๋ตาตี่กินโชว์อันนี้บรรยากาศ หลังบ้านนะครับ พอดีผมมาทำที่วางเรือที่เก็บเรือ ทำหลังคา พอดี รื้อบ้านแล้ว เรือเก่าไม่รู้จะไว้ไหนก็เลยทำที่วางสักนิดหนึ่งนะครับ ของครัวแสนแซ่บเขาเลยทำเมนูพิเศษมาให้เขาเห็นว่าเรามีประโยชน์ ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวคลุกนะครับนี่ สูตรยังไงไปดูที่ครัวแสนแซ่บได้นะครับ เพราะว่าน้ำที่ราดเขาก็ทำของเขาเอง ที่สำคัญคือเราย้ายโต๊ะมาด้วยแล้ว พอดีมันมีร่มพอดีก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศมันอาจจะมีกองยางกองอะไรบ้างนะก็ นิดนึงนะครับ แต่อย่าไปโฟกัสตรงนั้นโฟกัสตรงนี้ดีกว่านี่ อากาศร้อนอะเหนื่อย กินอะไรก็อร่อย นี่ขนาดยังไม่ได้กินนะเนี่ย แต่ที่วางมันอาจจะ นิดนึงนะครับมันเล็กอ่ะ ลมเย็นมากอยากให้ดูใบไม้ ต่อไปเดี๋ยวอัดตรงนี้ตลอดเลย อาจจะหมุนไปเรื่อย หมูเยิ้มๆครับ ลูกชิ้น ขาวๆเด้งๆ แต่มันจะมี ผู้ชมเป็นแบบสัตว์ปีกนิดนึงนะ คนมากกลัว กลัวหก ผมหันด้านผิดผมขอโทษนี่ ปะโถ <laughs> ขอโทษเริ่มใหม่ทันไหมเนี่ย ไปโชว์แคปหมูเลย มีปลาเส้นด้วย วันนี้ใช้แรงไปนะ กับข้าวก็เลยอร่อยเป็นพิเศษเนาะ นี่อะไรอ่ะโคตรแซ่บใส่อะไรมาเนี่ย หน้าร้อนนะครับ เพราะว่าแนะนำ บ้านใครมีต้นไม้มีอะไรเงี้ยอย่าเพิ่งไปตัดนะ ช่วยได้เยอะเลย ถ้าไม่มีต้นมะม่วงต้นนี้ก็แย่เหมือนกัน นะครับ อยู่แต่ในบ้านอยู่แต่ในห้องโอ้โหค่าไฟบานอะ หรือใครมีวิธีการลดค่าไฟไหมครับ แบบโกงนี้ไม่เอานะ อร่อยอ่ะ ไม่เผ็ดมาก แนะนำทำกินได้เลยครับ ครัวแสนแซ่บครับ ก๋วยเตี๋ยวคลุก อร่อยอร่อย เดี๋ยว พี่ว่าหมดไหมอะ นี่แหละครับ ไคลแม็กซ์มันอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวครับ กินน้ำก่อน มันจะได้ต่อเนื่อง เตรียมตัวรับชมให้ดี อร่อยสุดๆ ทุกอย่างกำลังดีหมด เส้นพอดี ผักพอดี หมู ปลาเส้น ลูกชิ้น ลงตัวเป๊ะ ตั้งแต่ทำมานี่ เมนูนี้นี่ โอ้โห เกินร้อยครับ ดูจากหลักฐานก็ได้ โอ้โห ของจริง ทำลายหลักฐาน <laughs> ใครสนใจวิธีการทำก๋วยเตี๋ยวคลุกนะครับ ก็ฝากติดตามครัวแสนแซ่บ Channel ไม่รู้ EP ที่เท่าไหร่นะครับ ก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับ อร่อย อร่อยจริง ดูจากหลักฐานได้เลยนะครับ ผมกินหมดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะครับ ผมจะเอาบรรยากาศการกิน เอาเมนูที่มันอร่อยๆ มากินให้ดูอีก แต่วันนี้บรรยากาศดีนะ โอ้โห ดู อันนี้เป็นรั้วข้างบ้าน หน้าบ้านผม ปึ๊บ ไง <laughs> โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ